จักหน่อยมันก็ส่งให้ดอก ส่งให้เขาซ้ำบัดนี้ โอ้โห สิไปไสเมสซี่ ท่าปั่นบ่ โอ้โห หลุดกรอบ โอ้ย มันสิปั่น อื้อหือ ยิงมานี่ เซฟไปฝั่งทางซ้ายไปเด้อ โดดไปซ้าย โอ้โห ยองกันต่อ เกมนี้ต้อง 3 แต้มครับผม 3 แต้ม ยกขึ้นมาเจซุส ยิงเจซุส เออ มันต้องจั่งซี้ ส่งเข้ามา เออ โอ้โห โอ้ย ส่งขึ้นมานี่ ปาเต้ ซัดดอกนี่ อื้อหือ เสเซสั้น เจซุส ปั่นลูกนี่ โค้งๆ เออ เอาละครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเก็บแรงกันต่อนะครับผม เก็บแรงกันต่อใน Part ที่ 5 ครับผม ไปครับ ยองมัน อันนี้เฮาก็สุ่มมาเจอกับคนที่อยู่ Division 4 คือกันนะครับผม จากทีมอาร์เซนอลครับ เดอะกันเนอร์ เฮาก็มาในแผน 4-3-3 นะครับผม เช็คตัวนักเตะแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห เจซุส โรดริโก้ คิมมิกครับ ไผอีก หมดละ เฮาไปเบิ่งฝั่งศัตรูกันครับ ศัตรูมาในแผน 4-1-2-3 นะครับผม ไปครับผม ยองมัน
Hola, ¿qué tal, amigos? Es un placer reencontrarnos como cada
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Partido más relevante de la semana. 90 minutos que van a decidir si este equipo realmente merece
เอาครับผม
lugar entre los mejores
กองหน้าเจซุส
Sí,
คือกันพร้อม
está en juego nada más y nada
เริ่มนะ ท่าดักครับผม
Así es, queridos amigos, la suerte está echada para este conjunto que ha hecho una excelente campaña hasta el momento.
ท่าดัก จักหน่อยมันก็ส่งให้ดอก ส่งให้เขาซ้ำบัดนี้ โอ้โห เกือบตาย
Tiene también un ambiente extraordinario.
จั่งใด บล็อก ไปครับ ที่เฮาแล้ว
Tienen en claro
อื้อหือ
una situación delicadísima.
ยังได้
Hoy no pueden perder.
เจซุสมา
Robson.
โอ้โห รอบสั้น อื้อหือ เล่นหยังวะเนี่ย
Imperdonable.
ท่าดัก ท่าดัก จักหน่อยมันก็ส่งให้
Golpe tenés que
บ่เว้ย บ่ส่งเว้ย หมอกนี่
Todo lo contrario.
ท่าดักครับ เมสซี่ มา เตะขึ้นมา กลับคืนเทื่อหนึ่ง ออกข้างมา อื้อหือ เอายังได้ ร็อบสัน เดี๋ยว โอ้โห ส่งไปไสน่ะ โอ้โห ส่งไกลเกิน ส่งฟ้าวหลายกะเสียครับผม โอ้โห 18 นาทีนี่คือโคตรมั่วเลย เอาใหม่ครับผม ถืกดักอีก เอา อิหยังเนี่ยนี่ เปิดเข้ามา โขกออก มั่วเกิน สิไปไสเมสซี่ ท่าปั่นบ่ โอ้โห หลุดกรอบอย่างไกลเลย อื้อหือ เล่นมั่วแท้วะเนี่ย ไปใหม่ครับผม ยกให้อาโน โยนขึ้นมา โอ้ ช้ากะเสีย โอ้ย มันสิปั่น อื้อหือ ลองเล่นไกลเบิ่งครับผม เอ้า โอ้ อิหยังวะ เสียอีกวะเนี่ยนะ ไป กลับคืนมา เจซุสแล่น ส่งมาแหม เปิดขึ้นมา โขกตั้งไว้ โรดริโก้ ส่งมานี่ ยิงครับ โอ้โห ล้ำหน้า โอ้ เด้อๆ ดาๆ นอยเออร์ เตะขึ้นมา ท่าดักครับผม เจซุส ติดเด้นี่ ปั่นครับ เลเอา ยิงแน่ โอ้ จุดโทษนี่ละจานแบบนี้ เออ กดบ่ถืกปุ่มหรือจั่งใดวะเนี่ย โอ้ย เมื่อยนำเจ้าของ เอาครับ เสียจุดโทษที่มึง ยิงไปทางไหนครับผม ซ้ายขวา ยิงมานี่ เซฟไปฝั่งทางซ้ายไปเด้อ โดดไปซ้าย โอ้โห อิหยังวะ โอ้ เสียหมด
Sin decisión.
ดักมัน มัก โอ้โห ได้จุดโทษก็ยิงบ่เข้าอีก ท่าดัก โอ้ย ส่งไปไกลแท้บัดนี้
El cuerpo traba y gana. Se queda con la pelota. Ah, cómo se salvaron
มา
There will be 1 minute added time.
No se puede creer.
ไปครับเลยเอา
Con esa acción. Pero al
เปิดลูกนี่
no le gustó
โขกยิงมัน เออ จบครึ่งแรก 0-0 โอ้เซ็ง
Terminado este primer tiempo. Final de la primera parte. Los primeros
จักเล่นหยัง เมื่อย
Pero el partido estuvo Ha sido todo si metían ese penal. Este 0-0 deja gusto a poco, sobre todo por la cantidad de situaciones
มาครับผม มัน
Nos vamos al entretiempo.
มาเฮาก็มาต่อกันครึ่งสองครับผม ยองกันต่อ เกมนี้ต้อง3แต้มครับผม
Segunda mitad
3แต้มยกขึ้นมาเจสุด ยิงเจสุด
terminar 0
เออ มันต้องจั่งซี้ โอ้โห ขึ้นนำแล้วครับผม 1-0
Decidido a imponer su presencia y no tardó en conseguirlo.
มันคือลูกสูตรครับผม รูปแบบนี้ครับผม
Mucho más fácil. Es una fiera.
เอาล่ะ นำ 1-0 แล้ว ลูกที่สองต้องมา
¿Le gustó, no? Intuyó dónde
เอา เลียนแบบ
Y fue justo ahí. La
เลียนแบบบ่ล่ะ
Excelente. Pero me resulta llamativa
ส่งกลับขึ้นมาอีก เบิ้ลกลับขึ้นมาอีก เออ ส่งไปพุ้น อื้อหือ บ่ทัน ก็คือฟิตอยู่ คือแล่นช้าแท้ โรดริโก้ ท่าดักครับผม เมสซี่
Envío profundo a la carrera.
โอเดการ์ด มาบ่ได้ ไป
Rodri.
อย่าเล่นมั่วก็พอ ท่าดัก
Linda pelota, qué bien lo vio.
เอาล่ะมึงเอ้ย บัดนี้
Marcó por afuera.
เมสซี่ ส่งเข้ามา เออ
El pase
โอ้โห โอ้ย สิตายเอา แน่ จอดอีก โอ้ นี่แต่สิถืกยิง บล็อกไว้ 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 ส่งขึ้นมานี่
Y vuelve a empezar.
ปาเต ซัดดอกนี่ อื้อหือ เสร็จเสร็จ
Attendance for this match was 71,550.
โอ้โห เกือบเข้า
Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era un gol cantado.
เอาครับผม ลูกเปิดมุม เฮาต้องให้ได้อีกจักลูกหนึ่ง จั่งซั้นอยู่ยาก เมสซี่ครับ เป็นคนเปิด เปิดมา โขกออกครับ โรดรี้
Muy sólido el arquero, rechaza
โรดริโก้ เตะขึ้นมา ท่าดักครับผม
No, muy flojo el pase.
ไป
Haciendo lo que tiene que hacer. No les queda otra que salir a buscarlo, ¿no? Es el único
ฮอดบ่ บ่ฮอด เก็บได้ครับผม โรเบิร์ตสัน
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ไป มานี่
Precisión ahora con esos pases.
ทะลุมา เจสุด โอ้โห เฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้
Tibieza imperdonable.
เสียของ
Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario.
เลเอา จุดโทษอีกเทื่อเด้อมึงเด้อ ระวังเด้อ เดี๋ยวคือไปไกลแท้ล่ะ โอ้ ท่านะครับผม โรดรี้ เออ กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง คิมมิก โรเบิร์ตสัน เจซุส ปั่นลูกนี่ โค้งๆ เออ มันต้องจั่งซี้ โอ้ 2-0 แล้วครับผม จากกาเบรียล เจซุส ครับผม ตอนช่วงต้นๆ เกมคือเล่นแบบโคตรมั่วเลย เล่นจนหงุดหงิด แป๊บนึงครับผม เอา กดออกเลย อีกฝั่งหนึ่งกดยอมแล้วครับผม กดยอมเลย เอาล่ะครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับผม เอาไว้พ้อกันพาร์ทหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I